สวัสดีครับพี่ตู่ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่ะมาถามความพร้อมของฉลามดำ
ครับผม
หรือว่าชื่อเดิมก็คือ
กสิกรเรียกว่ามดคันไฟ
กสิกร ตัวเดียวกัน
ครับผม
แฟนมวยเขาก็สงสัยนะทำไมถึงเป็นฉลามดำ
คืออย่างนี้ ตั้งแต่ส่งมวยรอบปูนเสือมาเนี่ยเป็นความประสงค์ของท่านนายกอภินันท์ชาวลิตนายกเอว่า
ครับ ครับ
มวยรอบปูนเสือเนี่ย
ครับ
ของเราเนี่ยถูกโฉลกกับคำขึ้นต้นว่าฉลาม
อ๋อ
เพราะมาตั้งแต่ฉลามขาวแล้วก็ฉลามเสือ
ครับ อ่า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 
ก็มีผลงานที่ดีพอสมควร
ครับ
ก็เลย คุยกับผมว่ากสิกรเนี่ยน่าจะเปลี่ยนเป็นฉลามดำ
อ่าฉลามขาวเนี่ยได้อันดับสามมวยรอบปูนเสือฉลามเสือได้แชมป์เลย
ครับ ครับ ครับผม
แล้วก็มาฉลามดำ
ครับ
ซ้อมมาจริงๆจังๆเลยเนี่ยประมาณกี่วันพี่
คือตั้งแต่ สมัครเสร็จก็
โอ้โห
ไม่ได้อยู่ค่ายก็อยู่ค่ายก็ซ้อมตลอด
หลายเดือนนะ ประมาณกี่เดือนได้ครับ
ไฟล์ล่าสุดเนี่ยต่อยกับอำนาจเดชก็ตั้งแต่ซ้อมต่อยกับอำนาจเดชก็อยู่ค่ายมาตลอด
หลายเดือนแล้วนะ ต้องมีสองสามเดือนได้
ครับ
3-4 เดือนนะครับเป็นไงพี่ร่างกายตอนนี้
ร่างกายก็ถือว่า 100% เต็มครับ ฟิตซ้อมสมบูรณ์เต็มที่
อืม แบบเร่งๆจริงๆเนี่ยประมาณกี่สัปดาห์พี่
เร่งจริงๆ คือมวยเนี่ยผมทำร่างกายมาตลอดก็เร่งจริงๆก็ประมาณ
ครับอืม
10 วัน
อ๋อ10 วัน10 วันแต่ก่อนหน้านั้นก็ซ้อมตลอด
ซ้อมทำร่างกายมาตลอดเป็นเดือน 3-4 เดือนอ่ะ
อืมอืมอืม ครับ ก็ตอนนี้วันนี้วันอังคาร
ครับ
เริ่มคุมน้ำหนักยังครับ
พรุ่งนี้เริ่มคุมน้ำหนักแล้ว
แสดงว่าวันนี้ก็ซ้อมหนักวันสุดท้าย
ใช่ครับ
อ๋อ
น้ำหนักคุมเยอะไหมพี่พิกัด114อะครับ
ไม่เยอะไม่เยอะ ก็อยู่ในเวทอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่ทางค่ายได้กำหนดไว้
แสดงเข้าทางพี่สิเพราะตอนแรก112
ครับ
ใช่
พอขยับไป114นี่ถือว่าเข้าทางไหม
ตัว ได้อยู่
อืมอืม
ปล่อยๆน้องประมาณเท่าไหร่อะพี่
ประมาณ 56
56นะ
ครับ
อืมประมาณกี่โลพี่
ทำกี่โลอะครับ
ทำ4 โลกว่า
กิโลก็ประมาณ
ก็กำลังดี
ครับ
นี้
ก็อยู่ในเกณฑ์อยู่ในเวทที่ว่า control ได้
น้ำหนักไม่มีปัญหา
ครับ
ใช่
อืม
มีเรื่องส่วนสูง
ส่วนสูงนิดหน่อย ของเรามันเสียที่มันออกข้าง
<laughs>
ครับ
หนาอย่างเดียวแต่ว่า
คือก็จะเตี้ยกว่าคู่ชกทุกไฟต์อยู่แล้ว
ใช่ใช่คือตั้งแต่
เจ้าฉลามดำอืม
ไหนแต่ไรก็คือไม่เคยได้เปรียบต่อยกับใครก็คือไม่เคยได้เปรียบเรื่องส่วนสูงอยู่แล้ว
อ่า
ในมวยรอบปูนเสือครั้งนี้ถือว่าเตี้ยที่สุดไหมครับ
ก็ น่าจะยังไม่ที่สุดนะ
มีใครอีกถ้าเท่าเรามีใครอีก
มี
ขุนศึกก็เตี้ยนะ
ศึกสอเดชพันธ์
ขุนศึก
ขุนศึกก็เตี้ย
ขุนศึกเกาะเต่าพวกเนี้ย
อืมก็เตี้ยอ่าใช่ครับ
แล้วก็
อำนาจเดชนี่เตี้ยหรือสูงกว่าเรา
อำนาจเดช
ที่เคยชกกับเราเนี่ย
ชกกับเรารู้สึกเราจะเหลื่อมๆเรานิดเดียว
พอๆกันไม่ห่าง
ลอยนิดเดียวลอยนิดเดียว
พอกัน คือปากหัวตัวเท่าอ่ะ
ครับก็มีหลายคนที่หุ่นประมาณนี้
ใช่ใช่
อืมไม่เตี้ยที่สุด พูดถึงคู่ชกหน่อยพี่เคยเห็นไหม
เคยเห็นเคยเห็น
เขาเป็นใครมาจากไหนอะครับ
เสือคิมกอลุ่งธนเกียรตินี่เดิมก็เด่นหนองคาย
อ๋อผู้กองหยัดอะไรนะปะผู้กองหยัดสื่อ
เด่นหนองคายอู๊ดรัชดาหรือเปล่า
อู๊ดรัชดาอู๊ดรัชดาพี่
อ๋อ ใช่ใช่แล้วมาเป็นเสือคิม
ก็เคยต่อยกับมวยที่ค่ายมา 2-3 ตัวแล้ว
อ๋อแสดงว่าก็รู้ทางเป็นอย่างดี
พอรู้
เขา
เคยต่อยกับใครบ้างอะพี่ที่ค่ายอะ
เคยต่อยกับ แก่นเหล็ก
ครับแล้วใคร
แล้วก็ นานแล้วก็ต่อยกับลำน้ำมูลแต่
ชนะไหมเราชนะไหม
เราชนะทั้งคู่
ชนะทั้งคู่
เขาเป็นมวยยังไงพี่สไตล์ไหน
มวยจังหวะฝีมือ
อืมฝีมือ
ก็ มีเข่ามีอาวุธศอกน่ากลัวอยู่
มีเข่า แต่เขาจะใหญ่กว่าเราอยู่เนาะ น่าจะใหญ่กว่า
น่าจะลอยกว่าเราหน่อย
อ๋อ แสดงว่าทรงนี้ก็พี่ตู่ก็แน่นอนคือต้องแก้ทางไว้แล้วเรียบร้อยแล้ว
เตรียมไว้แล้วเพราะว่า ส่วนมากผมจะทำการบ้านไว้ก่อน
ครับ
ทำเป็นไฟต์ๆไปเหมือนทุกครั้งที่ทำ
อ่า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 
ก็ประมาทไม่ได้
ครับผม
มวยรอบอะไรก็เกิดขึ้นได้
ใช่
คำว่าทำการบ้านนี่หลายคนจำได้
ครับ
เป็นคำที่พูดตั้งแต่ ฉลามเสือละ
เสือ
ฮะ
<laughs> เป็นรองเป็นรองเป็นรองมาตลอดจนถึงไฟต์ชิงก็สามารถ
อืม
คว้าชัยได้
ใช่คือเราไม่ไปกดดันเด็กด้วยคือให้เด็กทำการบ้านเป็นไฟต์ๆไฟต์ๆดูให้เด็กขยันดูผู้ชก
ครับ อืมอืม ครับ
คลิปผู้ชกอะไรแบบเนี้ยดูข้อดีข้อเสียเขา
อืม ครับ
แล้ว
คู่ชกชื่ออะไรนะพี่
เสือคิม
พี่ว่ากระดูกใครดีกว่า
ก็เขาก็เยอะอยู่เหมือนกัน
เคยชกล่ามเนินด้วย
ใช่ใช่ก็ถือว่าไม่ใช่งานง่าย
อ่า
แต่ก็จะบอกเด็กแล้วว่าเราก็ต้องมุ่งมั่นแล้วก็ทำให้สำเร็จ
แต่ของเรากระดูกภาคใต้ก็ไม่ธรรมดานะพี่เนาะเป็
ใช่ใช่ใช่
นร้อยกว่าได้ไหมครับ
ประมาณ
ประมาณ100กว่า
ครับ
อ่า
อืมก็
ก็เนี่ยรุ่นเดชพาคินรุ่นซุปเปอร์ไบค์พวกเนี้ย
อ่าฮะ
ก็รุ่นเวทพวกนี้คือไอแอดยอดไอแอดภาคใต้อยู่แล้ว
แล้วกรุงเทพประมาณกี่ไฟต์ละ
กสิกรเหรอ
ครับ
กสิกรกรุงเทพก็หลายไฟต์แล้วนะ มาพี่เอามาอยู่กรุงเทพตั้งแต่37กิโล
อ่าฮะ
อืม ตอนนี้ก็ 114แล้ว
37 โล
ใช่
ตอนนี้56โลแล้ว
ใช่
นะครับเรื่องหัวจิตหัวใจไม่ต้องกลัวเพราะอยู่ที่นี่เนี่ย
คือเด็กคนนี้
อ่า
เรื่องหัวจิตหัวใจผมมั่นใจเรื่องตรงเนี้ยเขามีเลือดนักสู้อยู่แล้ว
ก็อยู่ที่นี่เป็นหัวโจกอะลูกน้องเขาตัวใหญ่เขาเนี่ย
ใช่ใช่หัวหน้าแก๊ง
อ่า
อายุเท่าไหร่พี่
17
17เองโอ้ไม่เยอะไม่เยอะ
ครับ แต่ว่าหัวหน้าแก๊งคุม18 19นู่นน่ะ
อ่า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 
อืม พี่วิเคราะห์หน่อยครับในสายดีเนี่ยดูแล้วเนี่ยแต่ละคนคู่ชกเป็นยังไงบ้าง
คู่ชกเนี่ยคือเราเดี๋ยวพูดตัวเราเองก่อนเพราะเรารู้ดีที่สุดตัวเราเนี่ย
อืม
กระดูกกระเดี่ยวก็ไม่เสียเปรียบใครแต่ว่าอาจจะเสียเปรียบเรื่องรูปร่าง ซึ่งเป็นอุปสรรคพอสมควรในการชกเนี่ย เราก็ต้องหาวิธีการ ตาม ของเราอ่ะ
อืม
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ครับสายนี้ก็มีเพชรสังวาน
เบสสังวานสุดยอดแล้วก็เสือคิม
สุดยอด แล้วก็เสือคิม อืม
พี่ดูยังไงบ้างกับเพชรสังวานในมุมมองเรา
เพชรสังวานก็เสียเปรียบรูปร่างเขาแต่ว่าผมก็มองว่าของผมสู้ได้
ครับ
อืมอืมอืม
ถ้าเจอกันน่าจะสนุกเนาะคู่นี้เนาะ
สนุก
ไม่เคยเจอกันเนาะ
ไม่เคยเพชรสังวานเจอในค่ายก็เจอ ยอดมนุษย์
ครับ
แล้วก็พระแสงเล็ก
อือฮึ
อืมอืมก็มีโอกาสที่ได้เจอกันนั้นน่ะถ้าเกิดชนะต่างชนะ
ถ้าผ่านนัดนี้ไปได้ก็ ความน่าจะเป็นนะเราก็มองความน่าจะเป็นไว้แต่อะไรมันก็เกิดขึ้นได้อะมวย
อ่าฮะ
ครับอืม
รอบถ้าความน่าจะเป็นถ้าได้เจอเราชนะเขาชนะก็น่าจะได้ตัดกันเข้ารอบสอง
อืมอืม ครับก็เอาเป็นว่าวันอาทิตย์นี้ต้องผ่านเสือคิมให้ได้ก่อน
ใช่ใช่ครับ
อ่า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 ตอนนี้ก็
คือ ยังไม่มองแมตช์สอง
อ่าอ่าอ่า
มองแมตช์แรกอย่างเดียว
แม่เหมือนแรกก่อน
ครับ
ดูเป็นไฟไฟไปตามสไตล์พี่ตู่
ครับ
ดูจากอาการน้องแล้วเนี่ยกระหายไหมในมวยรอบปูนเสือครั้งนี้
กระหายพอสมควร
จริงเหรอพี่ ตั้งใจนะ
ตั้งใจผม คือเด็กค่อนข้างจะเกเรแต่ว่าถึงเวลาเนี่ยเด็กรู้หน้าที่
ครับ แล้วยิ่งมวยรอบปูนเสือน้องเขาก็ใครๆก็อยากชนะนะ
ใช่ เขาเนี่ยเป็นคู่บัดดี้คู่หูกับฉลามเสือนะ
อืม
ฉลามเสือเข้าวินไปแล้วอันดับหนึ่ง
ใช่ ซึ่งถ้าให้ผมเปรียบเทียบฉลามเสือกับกสิกรเนี่ยกสิกรดีกว่าเยอะ
อืมอืมอืม
ฉลามดำดีกว่าเยอะ
ชื่อ
ทั้งชื่อทั้งอาวุธทั้งทุกอย่าง
ฝีมือ อืม
แต่เนี่ยด้วยว่าความเป็นมวยรอบเราก็ต้อง
อืมอืม
ประมาทไม่ได้
ก็ลูกน้องในแก๊งเขาเป็นแชมป์ไปละ
ใช่ซึ่ง
แล้วเขาก็อยากจะตามไปเหมือนกัน
ใช่ใช่ใช่
อืม
ก็ต้องรอดูโอกาสและก็ จังหวะ
ครับ
มวยรอบมันอะไรเกิดขึ้นได้หมดอ่ะ
อืม
มันไม่ใช่บัญญัติไตรยางศ์อ่ะพี่มองเงี้ย
มีครูมวยเก่งๆใครมาเทรนให้
ก็
มดคันไฟบ้างครับไฟนี้
มีธนูชัยกบางกรวย
ครับ
หลักๆก็มีแล้วก็กีมส.โชคมีชัย
อืมอืม
แล้วก็อาจารย์ปานศักดิ์
อืม
ชูวัฒนะ ครับ
อืมอาจารย์ปานศักดิ์แล้วก็พี่ตู่ก็อยู่ค่ายตลอดไม่ได้ไปไหนเลย
ก็ดูแลเองทุกวัน
แล้วก็
ตั้งแต่เช้ายันเย็น
ดูแลมาหลายเดือนแล้วด้วย
ดูแลมาตลอดถึงมวยไม่มีรายการผมก็อยู่ค่ายดูแลเด็กซ้อมตลอด
อืม
ยกสองออกอาวุธเลยไหมครับ
ดูบนเวทีดีกว่า
เอ
ต้องแบบนี้เลย
อก็เหมือนเดิม ก็เหมือนเดิมที่อุบไว้ ดูบนเวทีใช่ไหมพี่
ครับเพราะว่าสถานการณ์บางทีเราพูดตรงเนี้ย
อืมอืมอืม
ข้างบนเวทีอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราพูด
ใช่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 
เอาเป็นว่าตรงนู้นเลยทีเดียว
ก็ต้องดูหน้างาน
อ
ครับ
ื
แต่
มอ่ะโอเค
ลึกๆแล้วก็มั่นใจว่าน่าจะผ่านได้
ครับ